เริ่มโจมตีแห่งที่สองได้แล้วค่ะ กองกำลังป้องกันเตรียมพร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว ฉันคือหน่วยสนับสนุนแนวหลังของรุ่นพี่ซึรุกินะคะ จริงๆ ฉันว่ารุ่นพี่คนเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ก็เอาเถอะค่ะ ฉันพร้อมแล้ว อืม งั้นขอเช็คกองกำลังโดดร่มด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้าง แทรกซึมสำเร็จไหม ค่ะ พวกฉันเพิ่งลักลอบผ่านช่องระบายอากาศเข้ามาในเมื่อครู่นี้เอง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังส่วนกลางของโรงงานอาวุธ แฮ่ๆ ไม่ได้โดดร่มมานานเลยนะคะ สนุกไหม อย่าชักช้าอืดอาดสิ รีบๆ เริ่มกันเถอะนะ อืม แผนการของเราคือ ระหว่างที่กองกำลังป้องกันคุ้มกันอยู่ด้านนอก กองกำลังโดดร่มก็จะโจมตีส่วนกลางของโรงงานอาวุธไปพร้อมๆกัน แบบนี้ระบบป้องกันของศัตรูก็จะสับสนและกองกำลังป้องกันก็จะเข้าไปข้างในได้ งั้นเริ่มปฏิบัติการกันเลย ไว้เจอกันอีกครั้งตรงหน้าเซเชตนะคะ เซเซตนะคะ